สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่องของผมเองนะครับ ในชื่อช่องมิวบรรณรสนะฮะแล้วก็ตอนนี้เรายังอยู่กันกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เรื่องของเซตนะครับผมบทที่สามเอาล่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หัวข้ออะไรครับไปดูกันเลย นี่นะฮะหัวข้อ การแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเซต เซตนะครับเซตนะครับผม เอาละครับเราไปดูนี้ว่ามันเป็นยังไง แผนภาพออยเลอร์เนี่ยที่ผมบอกไปก็คือว่ามันช่วยนะครับช่วยในการทำให้เราแก้ปัญหาเรื่องเซตเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผม เอาละ นี่เห็นไหมครับ ก็สังเกตเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะฮะผม จะสังเกตนะครับตรงนี้เลยนะครับผม นี่คือแผนภาพออยเลอร์เนาะ เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาโจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับผม เอาละครับเราไปดูเลยนะครับ ว่าเจ้าตัวแผนภาพออยเลอร์เนี่ยมันจะง่ายยังไงซึ่ง นะครับอันนี้เราจะเอามาบวกมาปฏิสัมพันธ์กันแล้วนะฮะเอาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ถ้ามีเครื่องหมายแบบนี้นะฮะ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือ n วงเล็บ a ก็หมายความว่าแทนจำนวนสมาชิกของ ทั้งหมดของเซต A นะครับผมจำนวนนะครับหมายถึงจำนวนสมาชิกนะฮะ ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยเนี่ยอย่างเนี้ยมันมันมีจำนวนสมาชิกกี่ตัว หนึ่งตัวนะครับผมแต่ถ้ามันมี หนึ่งมันมีสองนะครับ มันก็จะกลายเป็นสามตัวนะครับผม n ในที่นี้เนี่ย ก็จะกลายเป็นสามนะครับตรงเนี้ย ก็จะกลายเป็นสามนะครับผม อืมอือฮึ หรือไม่งั้นก็เขียนอย่างนี้แหละเขียนอย่างนี้แหละแล้วก็เท่ากับข้างหลังเนี่ย สามอย่างนี้นะฮะ คือคือมันเป็นสามนะครับ n ในที่นี้ แบบเครื่องหมายแบบเนี้ยแทนจำนวนนะฮะก็คือทั้งหมดเนี่ยเท่ากับสามนะครับผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องทั้งหมดเนี่ยเท่ากับสามอือฮึ เอาละ เนี่ยครับ ก็ดูตรงนี้เลยนะครับขอลบอันข้างบนก่อนนะครับผม ก็อย่างเช่นอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นสามใช่ไหมอันนี้เป็นสี่ใช่ไหม เนี่ยก็คือนี่ไง ของ A นะครับผม ของ A ของ A วงเล็บสาม ก็วงเล็บสาม นี่ของ B ของ B แทนของ B นะครับผมอันนี้ก็ของ B เนี่ย ก็เป็นเลขสี่ก็แทนเป็นเลขสี่นี่นะครับผม แล้วก็เอามาบวกกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายนี่นะฮะมันเป็นเครื่องหมาย union นะครับผมเป็นเครื่องหมาย union กัน ก็คือเอามารวมกันนะครับผม ก็จะเท่ากับเจ็ดครับแค่นี้เลยฮะ อ่า อันนี้เป็นสองวงกลมแบบไม่ซ้อนทับกันนะครับ อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขอไปเช็ค รูปต่อไป เอาละครับแล้วก็มาดูรูปนี้ฮะ ในรูปนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่า รูปเนี่ย มันจะซ้อนทับกันแล้วนะครับผม อ่า รูปเนี่ยเห็นไหมมันจะซ้อนทับกันตรงนี้แหละ อ่าเอาละ ถ้ามันซ้อนทับกันแบบนี้ให้เราใช้สูตรนี้เลยฮะ นี่นะสูตรที่ผมขีดตรงนี้เลยนะฮะ ให้เราใช้สูตรนี้เลย ก็เราก็ดูง่ายๆเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่าผมจะให้คนดูนะ n วงเล็บ a นี่ก็คือ ของตัว a นี่แหละครับนั่นก็เท่ากับสามนะครับผม อืม แต่แต่มันแต่มันจะไม่ใช่สามนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องเอามาบวกกับสองตรงนี้เพราะว่าสองเนี่ยมันอยู่ในวงกลมของ a เหมือนกันดังนั้นมันจึงเท่ากับห้านะครับผม อือ เมื่อเท่ากับห้าเนี่ยให้เราลากมาใส่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ แทนสูตรเลยครับ อ่าเราไปดูอีกอันหนึ่ง ในอีกอันหนึ่งก็คือของอะไรครับของ b นะฮะ b ก็คือของตรงนี้ นะครับผมของตรงนี้ก็คือสี่นะฮะ สี่ในที่นี้มันจะเป็นสี่ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีสองตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเอามารวมกันได้เป็น หกนะครับผมรวมกันนี้นะได้เป็นหก แล้วก็เอาหกนะครับมาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ สังเกตว่ามันทับกันอยู่นะฮะมันทับกันอยู่มันไขว้กันอยู่มันทับกันอยู่แบบนี้เนี่ยให้เราเขียนเป็นเครื่องหมาย นะครับเครื่องหมาย บวกเลยนะฮะ แล้วเราก็เอาเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย ลากลากมาไว้ตรงนี้เลยนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับเราต้องทำตรงนี้ฮะ อ่า เราต้องมีตรงนี้ฮะ เนี่ยต้องมีส่วนนี้ส่วนนี้ก็คือ อันเนี้ยคุณรู้ไหมเครื่องหมายอะไร มันเป็นเครื่องหมาย intersection นะครับผม intersection S E C T I O นี่ครับเป็นเครื่องหมาย intersection ซึ่งคำว่า intersection เนี่ย มันหมายถึงอะไรรู้ไหมมันหมายถึงตรงกลางนะครับผม อือฮึเนี่ยมันหมาย intersection ก็หมายถึงตรงกลางตรงนี้นะฮะ อ่า โอเคไหมฮะมันหมายถึงตรงกลางครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูตรงกลางครับมันเราก็ต้องเอาตรงกลางมาสัมพันธ์กัน และตรงกลางเนี่ย ด้วยความที่มันอยู่ตรงกลางไงมันก็ต้องลบนะครับผมมันเป็นสองวงกลมนะครับต้องเอามาลบกัน จึงทำให้มันมีเครื่องหมายนี้ฮะเครื่องหมายลบนะฮะมันอยู่ตรงกลางเอาอะไรกัน มันอยู่ตรงกลางเลยต้องเป็นลบแค่นี้แหละเนี่ย พอมันลบเนี่ยเราจะลบอะไรมันเป็นเลขสองก็ใส่นี่เลยครับเลขสองนะครับผม ก็นี่นะครับใส่เลขสองเลยครับ ก็ตามนี้แหละครับก็จะได้เป็นเท่านี้นะฮะถ้ามันเป็นสองวงกลมก็ทำตามนี้เลยครับตามสูตรทำตามสูตรแค่นี้แหละอันนี้เราก็อันนี้เราก็รู้ไว้ว่ามันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นเครื่องหมาย intersection ก็รู้ว่ามันอยู่ตรงกลางแค่นี้แหละ อืมก็จะได้เท่านี้คำตอบมาก็เนี่ยเท่านี้โอเค นะฮะต่อไปไปดูสามวงกลมกันบ้างอ่าไม่ต้องตกใจนะฮะ เดี๋ยวเรา ยาวหน่อยนะครับผม อือฮึ อืมดูดูตรงนี้นะฮะ กันนะ ใจเย็นนะ อ่าครับจาก คุณสังเกตดูดีๆนะฮะจากโจทย์เนี่ยเขาให้ใช้อะไรรู้หรือเปล่าครับ อืม จากนี่มาเขาให้ใช้สูตรนี้ฮะนี่ฮะสูตรพวกนี้ฮะสูตรพวกนี้เลยฮะ อ่าเรามาดูกันสูตรสูตรนั่นก็คือตรงนี้นะครับผมสูตรนั้นก็คือสูตรตรงนี้แหละเนี่ยที่วงกลมตรงเนี้ย ก็คือสูตรนี้แหละครับ อ่าเราเราเราจะใช้สูตรนี้นะในการ คำนวณหานะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อืมเอาละเราไปดูกันดีกว่าว่าเนี่ย เห็นไหม เอ็น เอ คือคืออันนี้มันเป็นการสอน สอนสอนให้เรารวมกันก่อนสอนสอนดูก่อนนะครับว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ย ดูก่อนว่าเออถ้าถ้าเครื่องหมายแบบเนี้ย มันคือตรงไหนนะครับมันมีตรงไหนบ้าง n วงเล็บ a เนี่ยมันมีตรงไหนบ้างซึ่ง n วงเล็บ a เนี่ยเขาคือก็คือแทนจำนวนสมาชิกทั้งหมดของในเซต A ก็ไปดูกันเลยสมาชิกทั้งหมดของในเซต A ก็มีนี่ฮะ นี่ไง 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 เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะครับ ผมจะสอนดูเนี่ย ส่วนสมาชิกของ เอ็น บี ล่ะ เอ็น บี นะครับ อันนี้ก็คือ B นะ อันนี้คือ A ก่อน นี่ก็คือ B นะ ก็จะมี สาม ก็มีอะไรบ้าง B อ่ะ มี B ก็มี สาม สี่ หก ห้า นะครับ สาม สี่ หก ห้า หรือ ห้า หก ก็ได้นะครับ แต่ ห้า หก ไปก่อนนะครับ ผมก็ตามนี้นะครับ แล้วต่อไปมีอะไรอีกอ่ะ C ใช่ไหมครับ คือตรงนี้ C มีอะไร มี สาม มี สอง มี ห้า มี เจ็ด มี สอง มี สาม มี ห้า มี เจ็ด นี่แหละครับ แค่นี้แหละครับ เอาล่ะ ก็จะค่อนข้างที่จะเริ่มเข้าไปสู่ช่วงของความ hardcore แล้วนะครับผม อืม คอยดูนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ A integrate B จะมีอะไรบ้าง อ่า ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม A integrate B แล้วให้เราสังเกตที่วงกลมของ A นะครับ และวงกลมของ B นะครับ เนี่ยเห็นไหม วงกลมของ A และวงกลมของ B ซึ่งคำว่า integrate เนี่ย เออ intersection เนี่ย ก็คือตรงกลางตรงนี้ครับ อ่า เห็นไหม อันนี้คือของ B นะครับผม เออ อันนี้คือของ B อือฮึ เรียบร้อย อันนี้คือของ B เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือของ B มันจะมี สาม สี่ เห็นไหม คือ C เนี่ยเหมือนเราลบวงกลม C ออกไปเลยนะครับผม อือฮึ ก็นี่ไง มี สาม กับ สี่ อือฮึ อืม แล้วต่อไปนะครับ ถ้าเป็น นี่ล่ะ อือฮึ ถ้าเป็น อ่า แป๊บนึงนะฮะ ถ้าเป็นไอ้นี่ล่ะ A integrate C ก็สังเกตที่วงกลมของ C เนี่ย A กับ C นะครับผม นี่นะ A กับ C ก็ ก็คือตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ก็คือตรงนี้นี่เองครับ ก็มีอะไรมีสองกับมีสามนะครับผม อือฮึ เพราะฉะนั้นเราก็เอาสองกับสามมาตอบเลย แค่นี้แหละ เนี่ย สองกับสามมาตอบ สองกับสามมาตอบ สังเกตได้ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่เห็นไหม สอง สาม เอาละ แล้วถ้า ถ้าตรงนี้ล่ะ B integrate C ก็ง่ายๆครับ ดูตามโจทย์ไปเลยฮะ นี่ครับ ก็สามกับห้า ก็คือตรงนี้นะครับ สามกับห้า นะครับผม อืม แล้วถ้าทั้งหมดเลยล่ะ อืม ถ้ารวมกันทั้งหมดก็เริ่มยากแล้วล่ะครับ เนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ย A integrate B integrate C เออ intersection B intersection C ก็กลายเป็นสามนะครับผม ก็คือเหมือนกับทั้งสามตัว นี่ก็คือตรงนี้นะครับผม เนี่ยก็คือตรงนี้ง่ายๆเลยฮะ อ่า เอาละครับ ก็ง่ายๆนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรยากหรอกนะครับ ส่วนอันนี้เป็น union นะครับผม อืม union เรามาดู union กันหน่อยดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงนะครับ union union ก็คือรวมรวมทั้งหมดนั่นแหละครับคำว่า union เนี่ยคืออะไรรู้ไหม union เนี่ย มันก็คือรวมทั้งหมดนี่เลย ทั้งทั้งในวงวงหมดนี่เลย union นะครับ เนี่ยทั้งในหมดนี่เลยนะครับ union เนี่ย อือเพราะฉะนั้นในหมดนั้นมันมีอะไรบ้าง ก็ใส่ไปหมดเลยฮะ อือแค่นี้นะครับ อืม และอันนี้ก็เป็นสูตรนะครับผม เป็นสูตรของมันนะฮะ จะสังเกตว่ามันมีตามเดียวกันหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเอาขอเอาเป็นสีโทนขาวก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เห็นไหม คู่กับตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม คู่กับตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม คู่กับตรงนี้ เห็นไหม ลบอะไร เอ็น เอ indication เนี่ย เอ็น เอ แล้วก็ เอ็น ซี นี่เห็นไหม นี่ล่ะ B กับ C B intersection C นี่นะครับผม แล้วทั้งหมด intersection กันนี่นะ นี่ไง เราก็เอาค่าเนี่ย ค่าจำนวนอะไรที่เราหาตัวแปรมาหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย พวกเนี้ย ที่เราหาตัวแปรมาได้หมดแล้วเนี่ย ก็เอามาแทนค่าในพวกนี้ อือฮึเอามาแทนค่าในพวกนี้หมดเลยเนี่ย มาแทนค่าในพวกนี้เลย เนี่ย พวกนี้เลยเนี่ย พวกนี้ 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 นี่ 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 มาแทนค่าเลย นะฮะผม อืม อาจจะลืมตรงนี้ไปหน่อยนะฮะ นี่นะ อันนี้อาจจะลืมไปหน่อยใช่ไหม อันนี้ก็คือตรง ตรงนี้ไง นี่เห็นไหม อืม นี่นะฮะ ก็คือตรงนี้แหละครับ มันก็มาจาก อันนี้ก็เป็นแบบพวกสูตรของมันนะครับผม สูตร สูตรจริงๆนะฮะ เอาละไปดูอีกรูปนึงกันดีกว่า อีกรูปมี มี อ่า อีกรูปก็เป็น อีก อีก อีกอันนึงแล้วนะฮะ เอาละครับ และก็จบไปแล้วนะฮะ สำหรับเรื่องอะไรครับเนี่ย สำหรับหัวข้อของการแก้ปัญหาโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเซตนะครับผม อืม เป็นไงบ้างนะฮะ โอเค แล้วก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอเจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปนะครับ สวัสดีครับ